ทุกคนวันนี้นะครับทาง Runstop เราก็จะมา มีสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสีของคาลิเปอร์นะครับว่าสีคาลิเปอร์แต่ละอย่าง แล้วก็วัสดุของคาลิเปอร์แต่ละรูปแบบเนี่ยมีการทำสีที่แตกต่างกันยังไงนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับข้างหน้าเนี่ยครับผมจะมีทั้งสีฝุ่น แล้วก็สี เงาๆเนี่ยครับคือสีอโนไดซ์นะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วไอ้สองสีเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วคาลิเปอร์ของเราเนี่ยที่ใส่อยู่ในรถเนี่ยสามารถทำสีอโนไดซ์ได้ด้วยไหม วันนี้เรามีคำตอบ เดี๋ยวตามมันไล่ชมกันเลยนะครับ ว่าผมจะไล่ว่าข้อแตกต่างและข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้าง เริ่มกันเลยนะครับ ครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าคาลิเปอร์ในปัจจุบันนะครับจะมีวัตถุหลักๆอยู่ 2 หลักก็คือคาลิเปอร์เหล็กแล้วก็อลูมิเนียมนะครับซึ่งคาลิเปอร์เหล็กแน่นอนว่าเป็นโลหะก็คือแยกไว้เลยหนึ่งคือคาลิเปอร์เหล็กแต่อลูมิเนียมเนี่ยจะมี 2 อย่างนะครับคืออลูมิเนียมก้อน นะครับแล้วก็อลูมิเนียมหล่อเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่า 2 อย่างนี้ครับมีข้อแตกต่างไงกันบ้าง ก่อนอื่นผมขออธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คืออย่างข้างหน้าผมเนี่ยครับผมจะแบ่งเป็น2ฝั่งชัดเจน ฝั่งนี้จะเป็นสีฝุ่น ซึ่งจะเห็นว่าสีจะมีความสดแต่ไม่สะท้อนแสงนะครับ อีกฝั่งก็คือสีอโนไดซ์ซึ่งจะมีสีสันสดใสมีประกายแวววับสะท้อนแสงเฉดสีตามมุมของแสงนะครับ ก็แยกอย่างชัดเจน 2 อันนี้นะครับ ก็คือถ้าถามว่าคาลิเปอร์ที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยครับซึ่งมีอยู่ในท้องตลาดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคาลิเปอร์แบบไหน ส่วนใหญ่ผมต้องบอกเลยนะครับว่าคาลิเปอร์แต่งส่วนใหญ่จะเป็นอลูมิเนียมหล่อนะครับ ซึ่งอลูมิเนียมหล่อก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับอลูมิเนียมหล่อก็คือเป็นการเทเนื้ออลูมิเนียมนะครับเข้ากับแม่พิมพ์นะครับทำให้ผิวเวลาออกมาเนี่ยครับจะมีหยาบเหมือนเม็ดทราย แต่เวลาทำสีเสร็จมันก็ยังกลบไอ้เม็ดทรายที่ว่านี้ แล้วก็อย่างที่เห็นว่าตัวพื้นผิวมันไม่มีการสะท้อนแสงเลยนะครับ ก็คือจะค่อนข้างด้านนั่นเองนะครับ พอเรามาดูอีกตัวหนึ่งก็คือจะเห็นว่าตัวนี้จะวิ่งว่างกันเลย ขนาดยังไม่ทำสี ตัวนี้จะเป็นตัว ของอลูมิเนียมก้อน ซึ่งใช้ ก้อนอลูมิเนียมทั้งก้อนนะครับกัดขึ้นรูปไม่ว่าจะเป็น twin อย่างตัวนี้หรือ mono ก็แล้วแต่ จะเห็นว่าขนาดยังไม่ทำสีเลย เพื่อนๆอยากเห็นแนววิ้งวังสะท้อนแสงบ้างแล้ว และหลังจากที่ทำสีแล้วเนี่ยครับความวิ้งวังมันก็จะมากขึ้นตามเฉดของสีว่าเป็นสีสว่างหรือสีมืดนะครับคาลิปเปอร์แบบอลูมิเนียมหล่อและแบบอลูมิเนียมก้อนเนี่ยนะครับผม ทำสีอะไรได้บ้างทำสีประเภทไหนได้ เรามาไล่จากตัวอลูมิเนียมหล่อก่อนเลยนะครับ ซึ่ง มีอยู่ในท้องตลาดทั่วไปส่วนใหญ่ 80% อย่างที่ผมบอกครับเป็นอลูมิเนียมหล่อ สีที่ทำได้คือสีแห้งช้า เป็นแนวพวก 2K หรือ powder coat นะครับ เพราะว่า สามารถได้ไหมได้ไหมจริง ๆ ได้นะครับ แต่พอได้แล้วนะครับเฉดสีจะมีความเพี้ยนอยู่ แล้วก็ จะไม่มีการสะท้อนแสง เพราะฉะนั้น คาลิปเปอร์แบบอลูมิเนียมก้อนเนี่ยครับจึงไม่นิยมที่จะทำสีอโนไดซ์นะครับส่วนใหญ่จะทำเป็นสีแนวด้านซ้ายของผมเนี่ยนะครับก็คือสามารถที่จะเรียกสีสันสดใสได้ตามเฉดสีของสีรถทั่วไปได้เลยนะครับ ก็มาถึงตัวของอลูมิเนียมก้อนกันนะครับ แน่นอนว่าตัวอลูมิเนียมก้อนเนี่ยครับสามารถที่จะทำสีแนวสีฝุ่นได้ตามซ้ายด้านซ้ายมือของผมแน่นอน และด้วยคุณสมบัติพิเศษของมันด้วยความเงาพิเศษ แล้วก็พื้นผิวมีความมันนะครับ ก็สามารถที่จะชุบอโนไดซ์ด้วยเช่นกัน เพราะว่าหลังจากชุบแล้วเนี่ยครับเป็นการที่จะดึงเฉดหรือดึงความสว่างของตัวอลูมิเนียมขึ้นมา เพื่อความสวยงามได้อีกอย่างทางขวามือผมนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นตัวอย่างของสีที่ หลังจากที่ไดแล้วเป็นสีแดงก็จริงแต่เฉดสีแดงเนี่ยจะมีความแวววาวสะท้อนแสงตามแสงกระทบในมุมต่างๆ ซึ่งก็ให้ความสวยงามไปอีกแบบ ถ้าเกิดลูกค้าที่ใช้อลูมิเนียมก้อนไม่ชอบก็สามารถที่จะใช้สี 2K ได้ก็คืออลูมิเนียมที่เป็นแบบก้อนนี่จะได้เปรียบคือสามารถทำสีได้ทั้งสองแบบครับแล้วนอกจากสีนะครับที่ทำออกมาแล้วดูลักษณะรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันแล้วนะครับ ก็ทั้งสองแบบก็ยังมีจุดเด่นของสีแต่ละแบบที่แตกต่างกันด้วยนะครับผมอย่างสี ตัวสีฝุ่นนะครับก็คือ จะเมื่อเราเห็นอย่างนี้ครับถ้าเราดูแลรักษาไปอย่างดีไม่มีการกระแทกนะครับเมื่ออยู่ในรถของคุณไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็แล้วแต่นะครับเฉดสีนี่ก็โอกาสที่จะ drop จากสีเดิมเนี่ยค่อนข้างน้อย ยกเว้นแต่เราทำความสะอาดไม่ถึงนะครับแล้วฝุ่นไปเกาะแน่นอนว่าสีแดงเนี่ยครับมันก็จะดู แดงเข้มขึ้น แต่จริงๆถ้าเราทำความสะอาดถึงนะครับ สีมันก็จะคงทนยาวนานเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นข้อดีของตัว สีฝุ่น หรือสีพวกแนวพวก powder coat นะครับ ส่วนสีอลูมิเนียมเนี่ยครับแน่นอนว่าก็นอกจากความสวยงามแล้ว ข้อดีของมันก็คือสามารถทนต่อแรงกัดกร่อนของน้ำมันเบรกได้เป็นอย่างดี ช่วงเราไล่น้ำมันนะครับ ก็คือน้ำมันเบรกจะไม่กัดตัวพื้นผิวของอโนไดซ์นะครับ แต่ข้อด้อยของตัวอโนไดซ์เมื่อเทียบกับตัวสีฝุ่นนะครับ เมื่อใช้ไปนานๆหลาย ๆ ปีเฉดสีเมื่อเจอความร้อนเมื่ออลูมิเนียมที่ได้สีนะครับ เมื่อเจอความร้อนนะครับสีเฉดของสีจะอาจจะ drop ลงบ้าง ปีแรกๆอาจจะสีแจ่มๆหน่อย ผ่านไปสัก4-5 ปี สีอาจจะ drop ลงไปบ้างนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องปกติของคาลิเปอร์อโนไดซ์นะครับครับและนี่ก็คือทั้งหมดของความแตกต่างของสี 2 ประเภทนี้นะครับ ก็คืออย่างเช่นถ้าลูกค้าสนใจสีอโนไดซ์เป็นพิเศษนะซึ่งมีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาเยอะเลย ซึ่งทาง Runstop เราก็มีคาลิเปอร์อยู่หลายรุ่นนะครับที่สามารถที่จะทำสีได้ ยังไงก็สอบถามเข้ามาในเพจ เราจะมีทางแอดมินนะครับคอยตอบคำถามต่างๆ ที่ไขข้องใจให้กับลูกค้าได้ว่ารถของคุณลูกค้าเนี่ยครับว่าจะใส่คาลิเปอร์เหมาะสมที่จะใส่ตัวไหนได้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมคลิปต่อๆไปของทาง Runstop นะครับว่า Runstop มีสาระดีๆ อะไรเกี่ยวกับระบบเบรกมาฝากเพื่อนๆกันสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ